วิธีเปลี่ยนความโชคร้ายให้เป็นโชคดีในงานขาย หลายๆคนเวลาไปคุยกับลูกค้า เจอการปฏิเสธมา กลับมาก็มานอย กลับมาก็มาพูดกับตัวเองว่าทำไมมันถึงโชคร้ายอย่างนี้ ทำไมวันนี้ถึงโชคร้ายขนาดนี้ ก้าวขาข้างไหนออกจากบ้าน แค่คุณคิดแค่นี้ ความโชคร้ายของคุณมันก็จะมีเข้ามาอีกในวันพรุ่งนี้และในวันถัดๆไป เพราะคนที่เขาโชคดีในงานขายอยู่เสมอ คือคนที่มองเห็นความโชคดีในทุกๆสถานการณ์ มองเห็นความโชคดีในทุกๆโอกาส ตัวอย่างเช่น หากมีปัญหาเข้ามาในวันนั้น คนที่เขาจะเป็นคนโชคดีเสมอ เขาจะมองว่าเขาได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้น และเขาจะคิดว่าดีนะที่มันเกิดขึ้นแค่นี้ ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมากกว่านี้ ดีแล้วที่มันเเกิดขึ้นณตอนนี้ไม่เกิดขึ้นในช่วงที่มันถลำลึกลงไปมากกว่านี้แล้ว นักขายยงจำไว้ว่าไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้น นั่นมันเป็นการเกิดที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเรา เหตุการณ์นั้นมันเกิดมาเพื่อเรา เช่น วันนี้เราพลาดการจองหนึ่งเคส ตอนเย็นคุณอาจจะได้สองเคสเข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นจงมองหาความโชคดีในสถานการณ์นั้น และคุณจะเป็นเซลล์ที่โชคดีเสมอ และจะโชคดีตลอดไป หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจและกดติดตามแพรไว้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ